สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูดาวนายร้อยนะคะ ต้นดาวนายร้อยนี่จะเป็นแฉกๆ เหมือนใบสนเหมือนกัน นี่นะคะ ใบเขาจะเป็นแฉกๆเหมือนสน เวลาเขาจะออกดอกเขาจะตูมประมาณนี้ค่ะ เป็น ลักษณะเขาจะเป็นไม้เลื้อยนะคะ ต้องมีที่พิงให้เขา นี่ถ้าดอกออกเขาจะเป็นดาว เหมือนดาวนายร้อยเลย ตรงกลางจะมีเกสรสีขาวเห็นไหมคะ ถ้าขึ้นเยอะๆคงสวยเนาะ ดอกเขาจะมีหลายสีนะคะ จำไม่ได้แต่ที่ปลูกอยู่เป็นสีแดงค่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าดอกหลุดแล้ว มันจะมีเม็ดให้ค่ะ แต่ต้องรอให้มันแก่เราก็เด็ดไปโรยได้อีก เนี่ยค่ะเม็ดของเขา นี่เป็นเม็ดหมดแล้วนี่หลุดแล้ว นี่ค่ะ นี่ตอนที่เขาหลุดออกมาเป็นแบบนี้ นะคะ ดาวนายร้อย ถ้าขึ้นเยอะๆคงสวย ที่ต้นเขา ลำต้นเขาจะพอเขาแก่จะเป็นสีน้ำตาล ออกดำๆนะคะ นี่ค่ะ เขาจะพันเลื้อยกันขึ้นไป ม้วนมันไปเลย ถ้าอ่อนๆก็จะเป็นลำสีเขียวๆ เหมือนข้างบนเนี่ยค่ะ ลำเขียวๆ แต่ดอกเขาสวย สีแดงสดเลย ใบจะใหญ่ๆ ใบใหญ่นี่คือใบสมบูรณ์เลยนะคะ น้ำดีน้ำอุดม ดินดีปุ๋ยดี เลี้ยงธรรมชาติเลย สวยค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ